สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ลภัส จริตงามนะคะ พัฒนากรประจำตำบลเขาโรนะคะ วันนี้ก็มาติดตามการซื้อวัสดุตามโครงการต่อยอดเพาะเห็ดนางฟ้าบ้านวังเตาหมู่ที่สามตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับสมาชิกกลุ่มทั้งสามคนนะคะเอ่อไม่ทราบว่ารายการของที่เราเขียนโครงการเสนอไปเราได้ซื้อของครบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราได้ซื้ออะไรไปบ้างคะ
มีขี้เลื่อย
มีขี้เลื่อยค่ะ
ทราย
ทราย
ปูนขาว
ปูนขาว
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
ดีเกลือ
ซ้ำ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถุง แล้วก็ฝา
ฟ้าจุบิดกอย
ค่ะ
โอย
ตามตามโครงการที่เราเสนอไปเนี่ยเราจะเอ่อมีทั้งวัสดุที่ใช้ทำก้อนเชื้อเห็ดนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ดำเนินการจัดซื้อครบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อโรงเรือนเมื่อกี้ก็ได้ไปดูที่โรงเรือนก็คือเราได้ดำเนินการเอ่อปรับปรุงโรงเรือนเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะกำหนดของเราที่เอ่อกำหนดชำระที่เราตกลงกันก็คือวันที่
ค่ะ ที่หนึ่ง
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษายนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามั่นใจใช่ไหมคะว่าสามารถ
ค่ะมั่นใจค่ะ
มั่นใจนะคะ ก็เอ่อก่อนจะจากวันนี้ก็คือเดี๋ยว ขออวยพรให้กลุ่มนี้มีมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเอ่อสามารถเอ่อกองทุนตัวเนี้ยได้เป็นเอ่อกองทุนที่เพิ่ม
เพิ่ม
รายได้ให้แก่เอ่อ
ครอบครัว
ครอบครัวได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวปลดหนี้นี้หมดยืมใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ